สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่รายการ GE HOT Gaming นะครับ แล้วเราก็อยู่เกม Delta Force นะครับ เซิร์ฟเวอร์จีนนะ เซิร์ฟเวอร์จีนหรือเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ เออ ของผมจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อย lag หน่อย แต่ก็ ping น้อยนะครับ แต่ก็มี ping บ้างแหละ มา เรามาเริ่มกัน ก็ map ใหญ่นะครับ เป็น map แบบยึดฐานนะ ยึดฐานยึดจุดอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองโหมดนะครับ โหมดเก็บทรัพยากรกับโหมดสงครามนะครับ ค่อนข้างที่แบบดีเลยครับ เล่นในมือถือจะมี ยี่สิบห้า คนครับ ต้องมาดูว่าผมจะได้เริ่มเล่นแบบว่า อ่า ผมได้เริ่มแบบเริ่มเล่นเลยเว้ย โหมดนี้ อยากลอง sniper ว่ะ อืม sniper ผมปลดล็อกมาสองอันละ แต่ผมจะเล่นอันนี้ กับปืนลูกโม่คู่ใจ เราจะเดินไกลนะครับ คือเราจะเป็นฝ่ายป้องกันนะ ฝั่งสีแดงจะเป็นฝ่ายบุก เสียงค่อนข้างดัง ผมขอลดเสียงเกมก่อน เสียงเกมอยู่ไหนวะ ผมก็จำไม่ได้อยู่ เอาเรา โอ้โห หลบก่อน หลบก่อน เจอละ เราต้องหลบแบบเรา เราต้องเล่นตรงนี้นะ มีตรงเนี้ยที่เราเล่นได้ นี่แหละ ตรงเนี้ยแหละ แล้วก็หมอบโป่ง sniper คุณยิงจากไหนวะ นี่ไง เมื่อกี้เห็นแวบๆตรงนี้ อ่า นี่ไง หนึ่งเน็ต โอเค ตายไปได้ assist มา ต้องดูว่าเผื่อมันมีคนแบบเนียนวิ่งมาหาเรา แฮก ตาย โอเค นิ่งครับ sniper ฝั่งตรงข้าม ยิง เขาเห็นเราละ ตาย reload มีคนวิ่งมาตรงนู้น ตาย โอเค ได้อยู่ จริงๆเราโดนเจอตัวแล้ว เราต้องหนีนะครับ ตาย เข้าหัว บนดาดฟ้า มีคนเลง สองหัว สวย เฮ้ย รอบนี้ยิงฟรีว่ะ โอเค หมอบแล้วตาย โอเค ต้อง เจอละ น็อกหนึ่ง น็อกสอง ค่อนข้างคมเลย ไอ้ชี้ย ตาย มุม มุมดี มุมดี มาอีกแล้ว อ้ว มันจะเห็นเป็นจุดเห็นนะ จุดแดงๆ เล็กๆ เพราะมันอยู่ไกลมากครับ อยู่ไกลมากๆ ทำให้เราเห็นเป็นจุดเล็ก เล็กนิดเดียว โอเค ผมจะต้องเกิดตรงนี้แหละ เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามเองนะ ตัวระบบเกมจะพยายามให้เราเกิดอยู่ให้ใกล้ฐานหรือใกล้จุดเรามากที่สุดเว้ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะไม่ดีหน่อย เจอละ อือหือ ไม่ได้ว่ะ เขาเป็น sniper เขาจะเห็นจุดเว้ย เขาจะเห็นจุดแบบ แล้วมันเล่นปืนกลไง ประเด็น เราเกิดจุดเดิม น่าจะโดนดัก โดนรอไหม น่าจะโดนดักไหม อันนี้มีด ลูกโม่ผมเพิ่งปลดล็อกมา ผมยังไม่ได้ใช้เลย ไปไกลครับข้างหน้า แฮกครับ แล้วมันก็จะมีเส้นครับ สีเหลืองๆ มันจะบอกว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับ ใช้แฟลช แฟลชถ้าอยู่ในระยะ เฮ้ย เราข้ามไปไม่ได้นะ ตรงเนี้ย มันห้ามข้ามเป็นเส้นแดง เป็นเขตของศัตรูอยู่ เราก็เรากำลังจะโดนยึดไง ทีมเราค่อนข้าง จอกเลยนะ รีโหลด ชอบ ดูก่อน ขอดูปืนหน่อย เป็นยังไงวะ โอเค sniper อุ้ย อือหือ แม่งโผล่มาชิบหาย เราอยู่ตรงนี้คนเดียว ไม่มีพระ เอ้ย ไม่ ไม่มีพระ what the fuck ไม่มีหมอ เราไปบู๊ดีกว่า ไปบู๊กันบ้าง เปลี่ยน เปลี่ยนแนว เปลี่ยนแนว เอาเป็น sniper นี่แหละ แต่ว่าใช้เป็นปืนกลเบาครับ นี่ผมถนัดอันนี้ ศัตรูเล่นรถถัง เอาอันนี้มาแหละ ต่อต้านรถถัง รถถังอยู่นี้ครับ จุดนี้ ศัตรูมันเอารถถังมาดันเรา โดน จุดเดิม สวย โอเค รถถังมันอยู่ไหนวะ เจอแล้ว ระเบิดไปดิ โดนอีก ตายเลยทีเดียว เต็มเต็ม แล้วกระสุนอยู่ไหนวะ ต้องหากระสุนครับ เฮ้ย ข้างในเหรอ อันนี้ไง เจอละ โอเค รอคุณดาว รีโหลด กระสุนนำวิถี อุ้ย เก็บกระสุนต่อ โอเค รีโหลด อืม โดน อุ้ย ไม่ตาย ไกลเกิน เกรเนด ปาระเบิดไฟ มันเป็นระเบิดไฟ เฮ้ย มีกระสุนเฉียดมาแถวนี้ ผมต้องคอยดูแมปอะ รถถังมา โอเค รถระเบิดไปครับ อุ๊ย sniper ยิง เฉียดไปนิดเดียว อยู่นู้นเลยมันไม่อยู่อย่างไกลอะต้องเล็งก่อน ต้องหาก่อน จุดที่มีคนเยอะๆถ้างั้นก็อย่างนี้เลยแล้วกัน control ยากมากเลยอะโอเคเฮ้ยแล้วรถถังแม่งมาอีกอะตายเติมเติมกระสุนอยู่ไหนกระสุนอยู่ตรงไหนที่ต้องเติมอ๋อนี่ข้างหน้าเลยรีโหลดครับรถถังมาอู้เขายังเอารถเล็กมาเขายังไม่ได้เอารถใหญ่มาเอารถใหญ่นี่รถถังเราเราไอ้นี่ไม่เข้าแน่นอนเนี่ยครึ่งหลอด
重生信标已就绪。区域烟雾。
โดนไปสองเม็ดโดนไปสองเม็ดแต่ไม่เป็นไรโอเคพังโอ้อุ้ยไม่ตายเว้ยเอาคืนแล้วกัน อ้าวแล้วโดนมีคนโดน ตรงนั้นน่าจะคนนะนั่น ใช่หรือเปล่าเอออืม ไม่ใช่วะ โอ้โหปืนใหญ่ปืนใหญ่เลย
区域烟雾已就绪。
อืม sniper
区域烟雾已就绪。
โหเพื่อนแม่งบุกไปขนาดนั้น
坚守该区域，竭尽所能阻止敌军。
ตรงนี้น่าจะเล็งได้
区域控制权已落入敌方手中，这不是我想听到的结果。
ไม่เห็น sniper ฝั่งตรงข้ามมองไม่เห็น ขึ้นไปที่สูงหน่อย ปรับเป็นคูณสิบสอง ฝั่งเขายิงเรามานะ ต้องเห็นกับ แสงกระบอกปืนเขาอะ อู้มันไกลมากเลยนะ ถ้ามันยิงแบบจนผมมองไม่เห็นนะมันไกลมากๆเลยนะเว้ย ไกลแบบมันต้องไกลมากๆเราต้องเล่นจุดสอง เพราะจุดสองมัน จะเป็นเมืองครับตัวเมืองมันจะมี ที่ให้ผมเล่นได้อยู่ โอเค โอ้พระเจ้า รถถังชี้หน้า เราต้องไปทางไหนวะ ตรงไหนที่มันขึ้นได้วะ sniper เขา รถถังรถถังโดนรถถังเล็ง
敌军袭击了我方的一个据点。
ปีนได้ปะไม่ได้
敌军正在进攻据点 Bravo 一。
อืมด้านข้าง
据点Bravo 一已被敌人进攻。
เราต้องเล่นฝั่งขวา ฝั่งนี้มันเปิดโล่งเกินไป sniper ไม่ควรอยู่ แล้วก็ผมต้องเล่นตัวนี้ป่ะ ผมถนัดตัวนี้มากกว่า นี่นี่ฝั่งแถบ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 ขวา เราต้องเล่นเลย
敌方已攻占了据点Bravo 一，
เกิดมามองขวา นี่ตรงนี้แหละมันจะมีจุดเล่นให้เรา
坚守该区域，坚定不能阻止敌军。
นี่แหละ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
敌方在做最后的挣扎，
มุมดี
继续战斗。友军部队正在攻占敌方据点，跟上他们的步伐。
นี่แหละ น็อก เขาวิ่ง วิ่งกันอยู่อ่ะ ยิงไม่ได้อ่ะ โดน
据点 Bravo 二已被敌人进攻，不要放松警惕。友军部队正在
โอ้โหแม่ง
据点Bravo 一，
ตัดหน้ากันนี้
增强火力压制。
ฝั่งตรงข้ามยึดจุดนู้นได้แล้วอ่ะ จุด A จุด บี หนึ่ง เป็นอะไรที่ยึดง่ายมากเลย
战略信标已部署。友军部队正在进攻据点 Bravo 一，加强火力支援。收到，炮击即将抵达。友军已成功占领敌方据点 Bravo 二，进攻下个据点。
区域烟幕
烟幕即将抵达。
อืม อย่างเยอะ ผมไม่โดนเลย โดน นัด สวย
炮兵齐射已就绪。区域烟幕已就绪。
重生信标已就绪。
我方击退了敌人的所有进攻，
โอเคเราชนะครับ
任务结束。
เรายื้อไง เรายื้อตอนจุด A ไว้ได้ได้ดีครับ มันก็เลยทำให้แบบเราชนะเกมได้ง่าย ถ้าจุด A เราโดนโดนไวอย่างเงี้ย เรามีโอกาสแพ้สูงมาก เพราะฝั่งตรงข้ามเขาจะมีโอกาสดันได้ยาวเลยอ่ะ อืม โอเค สำหรับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกัน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบายจ้า เจอกัน